อ่ะโยก็ค่ะสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า The Pizzeria อาร์ พี Remastered เฟอร์นัฟ Roleplay นั่นเองอ่าสำหรับคลิปนี้นะก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองคุณผู้ชม
อืมใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะอะฮิอะฮิ
อ่าใช่แล้วค่ะก็คือในส่วนของไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ยคือเขาเนี่ยได้มีอัปเดตนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ก็เลยถือซะว่ามาเป็นการเล่นครั้งแรกด้วย อัปเดตอะไรเอ่ยก็ทุกคนนะคะ ในตอนนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันเนาะว่าทางเกม FNAF เนี่ยเหมือนเขาเนี่ยได้ทำการปล่อยในส่วนของตัวเกมภาคใหม่ออกมา ซึ่งภาคนี้เนี่ยจะเรียกว่า Security Breach นั่นเองเนาะและคือกำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้มากๆเลยนั่นเองนะ ทุกคน แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ดูในส่วนของตัวเกมหรือว่าอะไรยังไงนะ รู้แค่ว่าทาง FNAF เนี่ยคือเขาได้ปล่อยภาคใหม่ออกมาก็คือภาค Security Breach นั่นเอง อ่ะ แล้วคือประเด็นคือในส่วนของไอ้เจ้าเกมในส่วนของ FNAF ทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าจะมี jump scare อย่างแน่นอน เลยแบบไม่กล้าเล่นนั่นเองเนาะไม่กล้าจะอะไรเลยนั่นเองนะคะ ก็เลยอ่ะเฮ้ยในเมื่อมีเกม Roblox อย่างนี้นะก็เลยลองมาเล่นดูนั่นเองแล้วคือแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแบบ jump scare นะคะแต่ว่าเป็นการ role play นั่นเองเนาะหรือว่าการจำลองการเป็นหุ่น animatronic ใช่ไหมที่เขาเรียกกันเนาะในส่วนของเกม FNAF นั่นเองอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าจะเป็นอะไรยังไง ในส่วนของเกมนี้เนี่ยคือเขาก็มีแบ่งเป็นภาคๆด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีแค่ภาค Security Breach ที่เขาได้ทำการอัปเดตเพิ่มเข้ามาเนาะก็จะเป็นภาคต่างๆ อย่างเช่นโอ้โหภาคไหนบ้างเนี่ยก็เก่าเหมือนกันนะคะ Fazbear Fright นี่ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเป็นตัวอย่างเนาะก็จะเป็นหุ่นในส่วนของ Animatronic ของภาคนั้นๆใน FNAF หรือว่า Friday Night Fun เอ๊ะ Five Nights at Freddy สิมันจะ Friday Night อะไรล่ะ <laughs> Five Nights at Freddy นะคะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะนี่แบ่งเป็นภาคๆก็ทุกคนอยากจะเล่นภาคไหนในเกม FNAF เนี่ยก็ลองมาดูกันได้เลยเนาะนี่มีตั้งหลายภาคไหนมีแบบโห แบบ normal เลยอะแบบ basic ก็มีเหมือนกันนะคะโอ้โห โอเค โอเค มาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนใหม่นั่นเองนะคะ Security Breach นั่นเอง เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเข้าไปดูกันนะคะว่าจะเป็นอะไรยังไงนั่นเองเนาะนี่เข้ามา ก็จะอ่า The Pizzaplex Part วัน อันนี้คือ Freddy ใช่ไหมเนี่ย ส่วนอีกตัวนี้คือเป็นกระต่ายเนาะ เออ โอเค จะมีในส่วนของระบบ Play Now Play Community Servers นะคะจอยเพื่อนหรือว่าสร้างเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย Play Community Server เหมือนจะจอยเข้าไปกับผู้เล่นคนอื่นเนาะ ตรงนี้เนี่ยจะบอกในส่วนของ Role Play อ๋อ ความสนุก fun ก็มีเช่นกันนะคะ มีหลายโหมดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ Public Server ก็เหมือนจะรวมทุกอย่างเลยเนาะนี่ทุกคนก็สามารถดูกันได้ จอยคนอ่าผู้เล่นคนอื่นก็ได้นะ หรือว่าจอยเพื่อนเราเข้าเข้าไปได้เหมือนกัน อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะขอทำการตัดไปตอนที่เราเนี่ยเข้าไปในตัว map เลยละกันนะคะว่า ในส่วนของบรรยากาศภาคใหม่ Security Breach จะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองเนาะ อืมค่ะโอเคทุกคนเข้ามาแล้วนะคะก็ Security Breach Roleplay อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะคะ แล้วก็เข้ามาในตัวเซิร์ฟไปที่เรียบร้อยอันนี้บอกชื่อผู้สร้างโหเดี๋ยวเราจะต้องรอโหลดด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ยคุณผู้ชม โหลดเสร็จแล้วหรือเปล่า ก็เข้ามาในนี้เนี่ยก็จะมีการเลือกเป็น animatronic หุ่น animatronic โอ้โห ตกใจหมดเลย <laughs> กำลังโหลดอยู่ใช่ไหมเนี่ย จะมีหุ่น animatronic ให้เลือกหรือว่าจะเป็น human ก็ได้นะคะ original character หรือว่า server character เดี๋ยวขออนุญาตเลือกเป็นหุ่น animatronic ดูสิ กดได้ไหมได้ ก็จะมีตัวละครที่อยู่ในเรื่องประมาณนี้ จะมี Staff Bot นั่นเอง โอเค แล้วก็ Wet Floor Cybot อันนี้ Glamrock Freddy Mont Montgomery Gator Glamrock Chica อุ้ย Chica นะคะ Roxanne Wolf Vanny Daycare Attendant ดี เจ Music Man แล้วก็ตัวนี้คือ Burn Trap นั่นเองเนาะ โอ้ ถ้าเป็นหุ่น Animatronic เนี่ย เหมือนเราเนี่ยจะเลือกได้อยู่แค่สองตัวใช่ไหมเราสามารถซื้อได้ในตอนนี้เนาะ เพราะว่าหุ่นเฟรดดี้เนี่ยก็คือ หนึ่งพัน นั่นเอง คือเราจะต้องใช้เหรียญไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ ที่เราเนี่ยสามารถรับได้จากไหน รับได้จากไอ้เจ้าตัวหน้าเซิร์ฟหลักเมื่อกี้เลยนะคะ จะเป็นเทปเนาะ ซึ่งให้เราอันนี้ได้โหไม่อยากซื้อเลยอะอยากเป็นแบบเฟรดดี้อะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็เราเนี่ยสามารถเอาตัวละคร Animatronic จากภาคอื่นมาเล่นในภาคนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ นี่ โอเค อย่าง Pizzeria Simulator โอ้โห Circus Baby เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเลือกได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวละครใน โอ้โห เยอะมาก เยอะจริงๆ โอเค โอเค งั้นขออนุญาตเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ กด back ไหนลองลองกด Human ดูสิ น่าจะเป็นคนเลยใช่ไหมตัวละคร ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกได้ตัวละครประมาณนี้เลย ในส่วนของตัวละครที่เห็นหน้าตัวเกมนะคะ จะเป็นเจ้าตัวนี้ชื่อเกเกอรี่เนาะ เหมือนเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมแล้วก็คนนี้นะคะเหมือนจะเป็นยามที่เห็นนะคะ ที่เห็นตรงทางด้านหน้าปกเนาะ อืมวานเนสซ่า งั้นเราจะเป็นตัวเอกในเรื่องเลยละกันนะคะ น่าจะเป็นตัวเอกใช่ไหมเด็กผู้ชายคนนี้ เกเกอรี่ อ่ะ โอเค oh my goodness โอ้โห อะไรเนี่ย เกเกอรี่มาแล้ว นี่คือบรรยากาศของทางเกมภาค Security Breach ใช่ไหมเนี่ย โอเค เข้ามาแล้วก็เหมือนจะมีตัวสัญลักษณ์นะคะ ว่าเราเนี่ยเล่นเป็น roleplay อะไร อ่า โอเค โอเค แล้วคือในนี้เนี่ยเราสามารถแบบหยิบเทปได้หรือเปล่า Speedy Drink โอเค เดินเร็วขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่มีตัวเกมจริงก็สามารถมาสำรวจในนี้ได้เหมือนกันนะคะเนี่ยคุณผู้ชม นี่โห ดื่มไปอีก เออ เสียงอะไรอะ เหมือนเราจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะคะคุณผู้ชม ในนี้ก็คือเข้ามาซ่อนได้ โอ้เฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ยคือ map แค่ในเกม Roblox ก็ขนาดนี้แล้วอะถ้าเป็นตัวเกมจริงจะเป็นอะไรยังไงเนาะก็สามารถบอกได้ค่ะว่าทุกคนดูกันหรือยังสำหรับเกม FNAF ภาคนี้นะอ้าวเข้าไม่ได้ อันนี้คือ ไฟฉายเหรออ๋อไฟฉาย แล้วคือเกเกอรี่คือตัวเล็กมาก โอเคเข้ามาในลิฟต์โหบรรยากาศคือใหญ่มาก Pizzaplex โอเค หูมีหลายโซนให้เลือกเลยคุณผู้ชม ถือว่าได้เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะประเด็นคือจะปิดยังไงอะอ้าว กดแล้วกดเลยเหรอ เดี๋ยวเราไปตรง Atrium Not ดูแล้วกันตรงนี้ใช่ไหมอ่ะอยู่ที่เดิมก่อน ขออนุญาตลองสำรวจดูก่อนนะคะคุณผู้ชม นี่ Daily Paycheck เหมือนเราจะต้องเล่นต่อชั่วโมงนะคะ ถึงจะได้อันนี้เงินมาด้วยเอ้ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเค ตรงตรงแชทเนี่ยก็คือขออนุญาตปิดไว้นะ เพราะว่ามันเป็นการ roleplay เนาะทุกคนก็น่าจะรู้กันนะคะคุณผู้ชม ว่าการ roleplay ก็คือการจำลองนั่นเองค่ะ ก็จะคุยแชทกันเยอะธรรมดาแบบนี้แหละเนาะ อืม อ่ะโอเคหูย ดูดิ นี่ดูดิบรรยากาศ ถือว่าใช้ได้เลย ถือว่าใช้ได้คือ มันเหมือนจะเป็น Pizzaplex คือเป็นห้างถูกไหมในเรื่องอะเนาะคุณผู้ชม แล้วคือบรรยากาศเป็นอย่างนี้เลยเหรอ โห แล้วคือออกแบบแบบคือแบบเขาใส่ใจรายละเอียดแบบสุดยอดมากเลยนะเนี่ยแบบเนี้ยคุณผู้ชม ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าตัวเกมจริงคือมันขนาดนี้เลยหรือเปล่าเนาะ มีเสียงเพลงด้วยติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เปลี่ยนเพลงได้ โอเค <laughs> เราไปเปลี่ยนเพลงเขาเฉยเลยนะคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นการใส่ชื่อ role play name เข้าไปนั่นเองเนาะ enter name ได้ อ๋อ Gregory โอเค อันนี้คือเราซ่อนอันนี้ได้ใช่ไหมโอเค เราอันนี้ไว้แล้วก็ edit description สามารถใส่ description ตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าจะอะไรยังไงเนาะแบบ role play เลย custom image ต้องใช้ Robux โอเคงั้นขออนุญาตปิดไว้ก่อน โอเค โอ้โห ข้อความยาวเบื้อยเลยนะคะเจ้าวันนี้ ไหนดูซิ อ่า appearance override กลับแบบเดิมดีกว่า เฮ้ย นี่เหรอ ตัวละครที่อยู่ในเรื่อง Security Breach Roxanne Book ใช่ไหมโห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 หนีดีกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยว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 น่ากลัวสุดๆ น่ากลัวสุดๆ เฟรดดี้กับแล้วเฟรดดี้อือหนีแล้วจ้า อย่ามาจับฉันนะ เหมือนเราจะเป็นตัวหลักแล้วคือไอ้เจ้าหุ่นพวกนี้ animatronic พวกนี้จะจับเราอะเนาะใช่ไหมโอเค เราหนีดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ไม่ตลกแล้วเนี่ย นี่แน่ดื้อไปสิครับข้อนี้ไม่ได้ไหมอ่านได้คุณผู้ชม โอเค เฮ้ย ยังจะตามมาอีกเหรอ <laughs> อ่ะโอเค ดีที่ไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูอันนี้ดูซิ นี่คืออะไรเอ่ย Fazer Blaze จอยสิ รออะไรล่ะ นี่เราจะลองเล่นดูนะคะว่าเป็นอะไร มีมินิเกมให้เราเล่นด้วยอ๋อโอเค มา ผมเมื่อกี้คือน่ากลัวมากนะนี่ขนาดในเกม Roblox นะเนี่ยคุณผู้ชม โอเค นี่อ่ะเกกอรี่อีกคนนึง มา ยิงให้ยิงอะไรอ่ะในเรื่องคือให้ยิงอะไรวะ ให้ยิงคนเหรอ เมื่อกี้เห็นแบบๆนะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูสิ นี่ไง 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 เจอแล้ว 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 ยิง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  ยิงนี่หรอ ไม่ใช่ฮะ ไปไหนแล้วอะเกโกรี่ เมื่อกี้เห็นเกโกรี่อีกคนนึงนะคะคุณผู้ชม ไปไหนแล้วอะเฮ้ย อืออือโดนจนได้ อ้าว อ้าว แค่ไปดื่มน้ำเลยนะ คือออกเลยเหรอ อ้าว จบเลยคุณผู้ชม เรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห เก็บได้ไหมคะนี้ ไม่ได้ด้วยเพราะว่าเราออกจากเกม โอ้ จบแล้ว อะไรกันครับ เนี่ย ขนาดหยิบแค่ไอ้เจ้า Bloxy Cola นี้เองนะ อ่ะ โอเค กลับออกไป ชึบ แล้วเราก็มาอยู่ในนี้นะคะ นี่คือในไหน โอ้ ก็ออกมาจากที่เดิม โอเค อุ้ย ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นมินิเกมให้เราเล่นด้วย ถ้าไปทางนี้เนี่ย เราจะไปที่ไหนเอ่ย อืม โอเค อันนี้ อ่ะ ก็เข้ามาในตัวเกมที่เดิมนี่นะ โอเค โอ้โห เราออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะคะคุณผู้ชม เริ่มรู้สึกสับสนแล้วนะคะจังหวะนี้ ชึบ อ่า โอเค โอ้มีชั้นบนด้วย ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เกมคือเขาออกแบบมาได้แบบดีมากๆเลยอะ เออ ใช้ได้เลย ชึบ อ่ะ กลับ แล้วก็อันนี้ดีกว่า อันนี้คือ อ๋อ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราปิดก่อน close walk away to close shop อ๋อ โอเค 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 ชึบ ดื่มก่อน ดื่มก่อนไปดีกว่า เดี๋ยวดูซิ แต่เราไปตรงโซนอื่นบ้างดีกว่านะคะ ตรงนี้คือเราก็ เฟรดดี้ใช่ไหมเนี่ย ว่าไงเฟรดดี้ โอเค นี่แน่ เดี๋ยวเราจะไปตรง Sunrise Daycare ตรงนี้เหรอ ไหนดูซิ หุย ทำไมมันมืดอย่างนี้น่ะ อืม โอเคนะ เดี๋ยวเราลองสำรวจดูนิดนึงนะ คุณผู้ชมเปิดไฟฉายนิดนึง โอเค บรรยากาศ โอ้โห อันนี้เป็นหุ่น animatronic เหรอ ไหนดูสิ Moon Drop Sun Drop นะฮะ เฮ้ย มีสไลเดอร์ด้วย ได้ปะ อือ สไลด์ได้ ธรรมดาที่ไหนล่ะ นี่แน่ อือ หล่นมาในบ้านบอลนะคุณผู้ชม เห็นดูสิ มีให้ดื่ม drink ด้วย ข้างในนี้ก็ อ่ะ อ่ะจริงดิ อันนี้คือ <laughs> ดีเจ Music Man นะฮะ หุยน่ากลัวจัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตกใจตกใจเมื่อกี้ฮะ อันนี้คือ Glamrock Chica เฮ้ย โอเคนะโห อ่า roleplay สุดสมจริงนะคะตัวนี้ อันนี้คือตัวละครที่เป็นหุ่น animatronic ชิก้าที่อยู่ในภาคนี้ใช่ไหม Security Breach บอกเลยนะคะว่าภาคนี้เนี่ยคือสีสันสดใสบาดใจมากๆ เออ ถ้าเป็นภาคเก่าๆนะจะแบบว่าน่ากลัวเคร่งขรึมนิดนึงอะเนาะ เสียงอะไรอะโอเค <laughs> นะคะอ่ะ ออกก่อนดีกว่า โอ้เฟรดดี้ตกใจหมดเลย อยู่ดีมันอยู่ตรงนี้เฉยเลยนะคะอ่ะโอเค โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปกันดีกว่านะคะคุณผู้ชม ขึ้นไปยังไงอะหุ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ ทำไมอยู่ดีก็มืดอะ เดี๋ยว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 อยู่ดีก็มืดเฉยเลยคุณผู้ชม อ๋อ อ๋อ ไม่มีเวลาบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว เฮ้ย ถือว่าโอเค เข้าได้ไหมไม่ได้ โอเค ก็ว่าอยู่ทำไมถึงต้องมีไฟฉาย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีแอนิเมชันด้วยนะ ขออนุญาตดูตรงแอนิเมชันก่อน มี sit down โอเค pose ลอยได้ด้วยนะคะ Boy Idol นี่เป็นไงโหท่าแต่ละท่าเอาหมอบนะคะ ซ้ายก็มีเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเค ประมาณนี้เลยเนาะ ไหนดูซิ อือหือ น่ากลัวสุดๆ เฮ้ย มันอะไรอะทำไมเฟนดี้มันแบบ ปิดเปิดปิดได้ด้วย คือเข้าไปได้เหรอ หรือว่ายังไง เฮ้ย โอเคอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราดื่มแล้วก็ไปตรงโซนอื่นอีกสักนิดนึงละกันนะคะสำรวจอีกนิดนึงละกันเนาะ เออ โอ้โห บอกเลยนะคะว่าแบบนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้นี่คือเป็นแค่ในเกม Roblox นะคะตัวเกมจริงเนี่ยก็น่าจะมันกว่านี้เนาะ อืม อ่ะโอเค อันนี้ก็เหมือนจะมาอยู่ที่จุดศูนย์กลางแล้วหรือเปล่า อ่ะก็ขอจบไว้ประมาณนี้ละกันนะคะ โอ้โห อัดไปอัดมารู้สึกว่าคลิปจะเกือบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะ รู้สึกว่าจะนานเกินไปก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์ โอ้โห กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ถ้าอยากจะให้เราเนี่ยกลับมาเล่นแบบนี้ก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ดูได้เลยเนาะ เราเนี่ยอาจจะขอทำการฟาร์มเงินนะคะ เพื่อไปทำการปลดล็อกตัวหุ่น animatronic ที่อยู่ในภาคนี้ก็เหมือนจะมี Glamrock Freddy อ่าชิก้านะคะ Foxy แล้วก็ไอ้เจ้าตัวที่คล้ายๆจระเข้เนาะ แล้วก็มีตัวละครอื่นๆอีกในเรื่องนั่นเองนะ ในเกมนี้นั่นเองนะคะ ที่เราเนี่ยยังไม่ได้ปลดล็อกเนาะ เออ อ่ะโอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม